โอ้น้องนานนี่แมลงอะไรคะเป็นร้อยๆตัวในกระมังเนี่ย
ส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นผีเสื้อหนอนกอครับ และที่เหลือก็จะเป็นแมลงจำพวกเพลี้ยชนิดต่างๆ ซึ่งแมลงที่เห็นในกระมังเนี้ยเป็นแมลงที่เป็นศัตรูข้าวทั้งหมดครับ
อืมนี่ถ้ามามากัดกินนาข้าวเราก็แย่เลย
ครับ
แล้วนี่นานไปจับมาได้ยังไงเต็มกระมังไปได้ร้อยตัวแบบนี้ค่ะ
เราใช้กับดักแมลงโซลาร์เซลล์ที่เราสร้างขึ้นมาครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ประหยัดปลอดภัยและรู้ค่าพลังงานครับ
นี่คุณผู้ชมคงอยากจะทราบแล้วนะคะว่าเครื่องมืออะไรที่สามารถจับแมลงศัตรูพืชในนาข้าวได้มากขนาดนี้นะคะต้องติดตามชมในรายการรู้ค่าพลังงานค่ะเราออกอากาศเป็นประจำนะคะทุกคืนวันพฤหัสบดีค่ะเวลาประมาณ ห้าทุ่มห้าสิบสาม นาทีทางช่อง สาม เอช ดี กด สามสิบสาม ค่ะงั้นเดี๋ยวน้องนามพาพี่ไปดูเครื่องดักจับแมลงนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ งั้นเดินไปเลยครับ
อ่า